ถ้าเขาปล่อยตรงนี้ให้เปิดต่อไปอีกประมาณสัก สองสาม ปี ห้า ปีเนี่ยเขาจะสูญเสียความเป็นมหาอำนาจทุกๆเรื่อง เพราะตอนนี้ถูกลบ ลบคมไปหลายๆเรื่องแล้ว ดังนั้นตรงนี้ครับก็เลยตอบโจทย์ว่า ทำไมทองคำถึงขึ้นได้รุนแรงมากในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่แล้วก็สามสิบก่อนหน้าปีที่แล้วก็ขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นั้นทุกอย่างเนี่ยมันฟอร์มตัว การที่เราวิเคราะห์ก็เลยมองว่าทองคำที่ขึ้นมาสองปี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อ นะฮะเพราะว่าถ้าวิเคราะห์ในเชิงของเป็น
ค่ะ
Reserve Currency เนี่ยทองคำยังไปได้อีกไกล แล้วก็ค่าดอลลาร์เองเนี่ยจากที่ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยตอนนี้อ่อนตัวลงมาประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ ดังนั้นดอลลาร์เนี่ยยังเป็นแนวโน้มที่จะมีโอกาสอ่อนค่าต่อ อ่อนค่าต่อ ซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่กดดันทำให้หลายๆประเทศในโลกเนี่ยขายบอนด์ออกมา ดอลลาร์ตอนนี้แค่ประคองตัวเองให้ให้พ้นจากสภาวะหนี้สาธารณะที่เยอะๆอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศก่อน นะครับ แล้วก็เป็นวิกฤตพอสมควร แน่นอนผมเชื่อว่าไม่เกินไม่เกินเดือนน่ะรัสเซียต้องตอบโต้อันนี้แน่นอน นะฮะอาจจะเร็วกว่านั้นเยอะเลยนะฮะตอบโต้เนี่ยตอบโต้แน่ๆ แล้วก็แน่นอนในช่วงเดือนหน้าเนี่ยถ้าเราจำกันได้เนี่ยก็จะมีการประชุมกลุ่มบริกซึ่งกลุ่มบริกเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวที่เขาใช้หัวเรื่องของการประชุมว่า Reset Rio
อืม
ซึ่งการ Reset ตรงนี้เนี่ย หลายฝ่ายก็มองว่า หนึ่งมันน่าจะเป็นการ reset ทางด้านการแลกเงินระหว่างประเทศที่ซื้อขายกันแล้วใช้ local currency ซึ่งมีระบบ ซิป หรือระบบ จะดิจิทัลหยวนเข้ามา อันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่น่าจะต้องเป็น นะครับ เพราะว่าระบบตรงนี้ใช้มาปีกว่าแล้ว ใช้กับรัสเซียเป็นหลัก แล้วก็มีประเทศอื่นๆอีกสิบกว่าประเทศ ซึ่งถ้าประกาศตรงนี้เนี่ย มันจะกดดันอเมริกาอย่างมาก เพราะว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่คนที่จะค้าขายกับสหรัฐอเมริกาหรือ โค้ดกันเป็นเงินสกุลดอลลาร์เนี่ย ในที่สุดทุกประเทศจะต้องถือครองพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเพื่อเอาไว้สำหรับส่งมอบ หรือเอาไว้เป็นลักษณะการันตีการส่งมอบเงิน แล้วก็ไป
ค่ะ
clearing กันที่นิวยอร์ก ซึ่งถ้ามีตรงนี้เนี่ยการความจำเป็นที่จะถือเงินสกุลดอลลาร์หรือพันธบัตรมันจะลดลงไป นะแค่ลดลงไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกาก็เดือดร้อนมากแล้ว
อืม
เหมือนกับเมื่อต้นปีที่เราเห็นว่ามันมีการยกเลิกหรือหมดอายุปิโตรดอลลาร์จำได้ไหมครับปิโตรดอลลาร์เมื่อต้นปีเนี่ยที่ทำสัญญากันมารู้สึกจะสามสิบปีเนี่ยมันหมดอายุไปก็หมายความว่าตอนนี้ค้าขายน้ำมันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์ละ และตอนนี้ก็หลายๆฝ่ายก็ค้าขายเป็นเงินหยวนด้วยหรือเป็นเงิน local currency นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นในการ reset ตรงนี้ก็คงจะเป็นการ reset ทั้งการแลกเงินและ reset การค้าระหว่างกัน ซึ่งแน่นอนการค้าระหว่างกันของกลุ่มบริกเนี่ยก็จะไม่มีสหรัฐอเมริกา ก็อาจจะจับมือกันมากขึ้นเพื่อที่จะต่อต้านสหรัฐอเมริกาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาทำกำแพงภาษีซึ่งค่อนข้างจะสูง ดังนั้นไม่ว่าจะประกาศรูปแบบไหนซึ่งมีการประชุมต้นเดือนหน้าเนี่ยมันก็เข้า time frame เลยว่าถ้าประกาศออกมาเนี่ยกระทบอเมริกาแน่นอน นะฮะในเรื่องของดอลลาร์ที่น่าจะมีผลกระทบในเชิงลบ
อืม อืม
และข้อต่อไปเราก็จะเห็นได้ว่าดอลลาร์เองในช่วง ในช่วงสองวันนี้เนี่ยกลับมาอ่อนค่า เมื่อวานเนี่ยดอลลาร์หลุด ระดับหนึ่งร้อยลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้มา
อืม
test low บริเวณ เก้าสิบแปดจุดแปด อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าภาพรวมๆของดอลลาร์เนี่ย มันมันเริ่มเสื่อมค่าลงแล้วก็ค่าดอลลาร์เองเนี่ยจากที่ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยตอนนี้อ่อนตัวลงมาประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ
อืม
ดังนั้นดอลลาร์เนี่ยยังเป็นแนวโน้มที่จะมีโอกาสอ่อนค่าต่อ อ่อนค่าต่อซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่กดดันทำให้หลายๆประเทศในโลกเนี่ยขายบอนด์ออกมานะครับแย่งกันขายบอนด์ออกมาเพราะว่าเออเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันอ่อนไปมากๆคนที่ถือบอนด์ยิ่งระยะยาวยิ่ง
อืม ค่ะ
ยิ่งเสื่อมค่าลงไปตามสภาพที่มันถดถอยลงไป ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือเป็นภาพที่ มันสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะเสื่อมค่าของดอลลาร์แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่า ทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอันหนึ่งที่เริ่มเข้ามาทดแทนดอลลาร์มากขึ้น ซึ่งในอดีตเราก็จะเห็นอยู่ตลอดนะครับว่าสินทรัพย์สองอันนี้คือระหว่างดอลลาร์กับทองคำเนี่ย
อืม ค่ะ
มันผัดกันมาเป็น safe haven ผัดกันมาเป็นแต่ในช่วงปีนี้เนี่ยไม่มีใครพูดเลยว่าดอลลาร์จะเป็น safe haven นะครับ เพราะว่าดอลลาร์ตอนนี้แค่ประคองตัวเองให้ให้พ้นจากสภาวะหนี้สาธารณะที่เยอะๆอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศก่อน นะครับ แล้วก็เป็นวิกฤตพอสมควร ตรงนี้ก็เลยทำให้การซื้อขายทองคำหรือการเก็บทองคำของธนาคารกลางของทุกประเทศในโลกเนี่ย มันเน้นน้ำหนักมามากขึ้นเรื่อยๆณขณะนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือรัสเซียหรือทางอินเดียเนี่ยตอนหลังก็มีการซื้อทองคำเข้าในคลังสำรองเนี่ยเยอะมากครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอแสดงว่าเป็นสองเรื่องหลักๆคือเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคมัน support ด้วยอันที่สองก็คือถ้าเจอสงครามที่มันเป็นสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยกลับมามีอิทธิพลอีกอ่ะก็จะทำให้ราคามันยกขึ้นได้อีกรวมไปถึงที่คุณหมอเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยระยะยาวนะคุณหมอก็คือกลุ่มบริกที่เขาจะมีประชุมกันและถ้าประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยบอกว่า reset ละการใช้เงินแลกเปลี่ยนกันระหว่างกลุ่มบริกคุณหมอมองว่าอันเนี้ยปัจจัยพื้นฐานระยะยาวเลยที่จะเปลี่ยนเพราะมันจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยเสื่อม ในระยะยาวได้เลยใช่ไหมหมอคะเพราะว่าสงครามสู้น่าจะเป็นปัญหาแค่ชั่วคราวใช่ไหมคุณหมอเห็นเวลาทองขึ้นปุ๊บ
ใช่ คือ ที่เราวิเคราะห์ ครับ ที่เราวิเคราะห์กันมาโดยตลอดนะคุณเนาท่านผู้ชมก็คือเพื่อให้เห็นว่า
ค่ะ
ทองคำมันได้เปลี่ยนสถานะตัวมันเองจากการที่เป็น เอ่อเป็นโลหะมีค่าอันหนึ่งที่มีคนซื้อซื้อขายขาย ตอนนี้มันเปลี่ยนสถานะตัวมันเองกลายเป็น reserve currency ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คล้ายๆอย่างนั้น นะฮะยังไม่ได้มีการประกาศชัดเจนแต่ว่ามีความพยายามที่จะซื้อทองคำเข้ามาในคลังสำรองมากขึ้น มีความพยายามที่จะขายดอลลาร์ออกไปมากขึ้น
ค่ะ
ขายบอนด์สหรัฐอเมริกาขายบอนด์ของเยนนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าแล้วเงินมันไปไหนนะครับเงินมันก็กลับเข้าสู่ระบบซึ่งจริงๆแล้วหลายๆส่วนเนี่ยก็กลับเข้ามาในส่วนของทองคำพอสมควร ดังนั้นการเพิ่ม portfolio ที่จะเป็นทองคำนั้นก็เลยมีความสำคัญ และมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะบางคนก็ถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทองคำมันขึ้นมาปีที่แล้วสามสิบ ปีนี้ขึ้นอีกยี่สิบแปดแล้วมันจะขึ้นต่ออีกเหรอ แล้วมันจะไปถึงไหน นะครับต้องบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เราวิเคราะห์เนี่ยทองคำมันเปลี่ยนสถานะมันเราไม่ได้วิเคราะห์ว่าทองคำเป็นเป็นสินทรัพย์ ทั่วไป นะฮะเหมือนสิบกว่าปีก่อนไม่ใช่ละ ตอนนี้มันเป็นภาพรวมของ financial เป็นเครื่องมืออันหนึ่ง แล้วก็เป็นเครื่องมือที่อาจจะคือโลกตอนนี้ทางการค้ามันต้องแบ่งเป็นสองขั้วอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดนะฮะ บางคนบอกว่ามีมากกว่าสองขั้วแต่อย่างน้อยที่สุดที่ชัดเจนก็คือเป็นจีนกับสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับดังนั้นตอนนี้สิ่งที่มันจะต้องหาให้ได้ก็คือ
ค่ะ
เงินอะไรที่จะมาเป็นตัวรองลงมาจากสหรัฐอเมริกา และระบบ
ค่ะ
อย่างไรที่จะให้การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีความ มั่นคงปลอดภัยที่จะไม่ถูกยึดเงินจากสหรัฐอเมริกา ถ้าเกิดไปขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกามากๆ เขาปิดระบบการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยคุณจะทำอย่างไร
อืม
ดังนั้นตรงนี้มันตอบโจทย์ค่อนข้างมากว่าทองคำได้เปลี่ยนสถานะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือทางการเงิน นะฮะมากกว่าที่จะเป็นทรัพย์สินธรรมดาครับ
ค่ะ
ดังนั้นพอภาพรวมตรงนี้มันชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ทองคำมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ reserve
อืม
ทองคำก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่ง ของเงินที่จะใช้แลกเปลี่ยนระหว่างประเทศได้ หมายความว่าเพื่อค้ำ
ค่ะ
เพื่อที่จะคำนวณได้ว่าประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ยควรจะอยู่ในอัตราเท่าไหร่ถ้าไม่ใช้ดอลลาร์ อ่า
อืม
ดังนั้น การที่เราวิเคราะห์ก็เลยมองว่าทองคำที่ขึ้นมาสองปี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อ นะฮะเพราะว่าถ้าวิเคราะห์ในเชิงของเป็น
ค่ะ
Reserve Currency เนี่ยทองคำยังไปได้อีกไกล นะแต่ว่าถ้าวิเคราะห์ในเชิงว่าเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
เพื่อการลงทุนทองคำมันก็จะต้องแป๊กอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วก็จะรอปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเมื่อเรามองภาพเนี่ยต่างกัน
อา ค่ะ อืม
หมายความว่าระบบการเงินโลกเนี่ยถ้าท่าน เข้าใจและเชื่อว่าระบบการเงินโลกมันกำลังเปลี่ยน มันกำลังเปลี่ยนและมันต้องเปลี่ยน นะฮะเพราะว่าการค้ามันมันต้องเป็นสองสองซีกเป็นอย่างน้อย นะครับบางคนบอกว่าจะเป็นสามซีกสี่ซีกอะไรนะแต่ว่าชัดๆก็คือเป็นแค่อเมริกากับจีน
อืม
ดังนั้นตรงนี้ครับก็เลยตอบโจทย์ว่า ทำไมทองคำถึงขึ้นได้รุนแรงมากในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วก็สามสิบก่อนหน้าปีที่แล้วก็ขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นั้นทุกอย่างเนี่ยมันฟอร์มตัวและทุกอย่างที่มันฟอร์มตรงนี้ที่มันชัดก็เพราะว่า รัสเซียยูเครน การที่รัสเซียถูกยึดเงิน ถูกอำนาจจากสหรัฐอเมริกาในการ sanction แล้วก็ยึดเงินแล้วก็ตัดขาดจากระบบสวิฟต์เนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพของทองคำโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงสามปีที่ผ่านมานะสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยสามปีเศษนี่แหละก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเป็นตัวเลือกว่าต้องหาตัวหนึ่งที่จะต้องเข้ามาแล้วคนอื่นจะต้องมีบทบาทเข้ามาทดแทนใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันไม่ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินออกมาใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย
อืม ค่ะ
นะสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้า
อืม
ขาดดุลงบประมาณมีหนี้สาธารณะสูงแต่ไม่เคยตัดงบประมาณของตัวเองเลย ไม่เคย ไม่คิดจะตัดด้วย นะไม่นอกนอกจากไม่คิดจะตัดยังจะกีดกัน
อืม
พวกต่างชาติทั้งการศึกษา แล้วก็การลงทุนอะไรต่างๆ ก็จะดึงดูดโอ้ใช้
ค่ะ
หลายวิธีกลยุทธ์ เพราะว่าตอนนี้เขารู้ว่า ถ้าเขาปล่อยตรงนี้ให้เปิดต่อไปอีกประมาณสัก สองสามปีห้าปีเนี่ยเขาจะสูญเสียความเป็นมหาอำนาจทุกๆเรื่อง เพราะตอนนี้ถูกลบ ลบคมไปหลายๆเรื่องแล้ว นะฮะก็เรียกว่าตอนนี้เหลืออีกไม่กี่เรื่องที่สหรัฐอเมริกายังยังเหนือกว่าจีน
อืม
น้อยมากแล้ว
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ